สวัสดีแฟนวอลเลย์บอลทุกท่านนะคะ วันนี้ต่ายรวมช็อตเด็ดๆของน้องโมเมธนัชชาที่ได้สู้กับทาง Red Sparks นะคะ ฟอร์มปังมากอะไรก็ต้านไม่อยู่ เดี๋ยวเราไปชมฟอร์มเด็ดๆของน้องโมเมกันเลยค่ะ
좀 더 좋은 공격이 나오거든요.
예, 이혜은 서브였고 메가의 후위 공격. 자,
잘 받았네요.
นี่ค่ะ
문정원 받고
ตบลงไปเป็นแต้มเลยค่ะสำหรับโมเมธนัชชานะ คะ ลูกนี้
박혜민 선수가 미처 따라가질 못했어요.
สุดยอด มากๆค่ะ
배우나 선수를 보느라고 지금
ตบฝังเลยนะ
타나차 선수를 놓치면 안 되죠.
เสิร์ฟมาค่ะ
그렇죠. 이혜은 서브. 자, 이혜은의 서브가 통합니다.
นี่ อันนี้ก็เป็นผู้เล่นของทางไฮพาสนะคะ ที่เสิร์ฟ Ace ค่ะ
서브 에이스를 보여주는 1대 21 중요한 1세트.
โจวาน่าเสิร์ฟมา
지아 서브.
ตัวเซตให้ธนชาตีลง
문정원이 받고
ไป
타나차 노란 리베로가 버팁니다.
잘 지켰어요.
บอลยังไม่ตาย ค่ะเมกาวตีตบมา
압도할 수 있는 기회. 압도할 수 있는 기회.
โอ้โห
메가. 아, 오늘 메가 좋은데요.
นี่ค่ะ
그렇습니다.
ฟอร์มเธอ ยังนิ่งนะคะสำหรับเมกาว
지금은 오히려 강타보다 연타로 공격을 했기 때문에 훨씬 더 쉽게 득점을 만들어냈습니다.
ตีนะ
2단 연결도 굉장히 잘 됐고요.
그렇습니다. 네.
นี่ก็ต้องขอชื่นชมเมกาวตีนะคะ
아주 영리한 득점이라고 볼 수 있겠네요.
สมาธิเธอดีมากเวลาขึ้นทำแต้มสำคัญ
소영이 투입됐습니다.
그렇습니다.
สำคัญในเวลา
서브 리시브랑 수비를
ที่คับขันนะ
합니다.
타나차 서브.
โมเมเสิร์ฟค่ะ
박혜민 받고
เมกาวตีตบใส่เลยนะคะ
메가 강타 성공.
ตบมาที่โมเมเลยนะ เข้ารับไม่ได้ค่ะ
흐름이 중요한 정관장 세트포인트입니다.
ก็เป็นการสู้กันอย่างดุเดือดเลยนะ
문정원 받고
บูคริกตีอัดลงไปเป็นแต้มให้กับทางไฮพาส
부키리치 성공.
지금은 볼끝이 잘 올라갔네요.
ค่ะ
네.
타점을 충분히 잡고 때릴 수 있었습니다.
เสิร์ฟ มาค่ะ
이윤정 서브 길게 1세트 끝내기 기회. 메가!
โหเมกาว
네!
ตี
메가의 득점으로 1세트 접전이었.
빨리 끊어내야 됩니다.
ฟอร์มก็
네. 염혜선 연속 서브 짧게
ดีคงมาตรฐานของเธอเลยนะคะ
이예림 받고
นี่ค่ะ
전새얀. 오!
เบอร์ 4 ค่ะ ทำหน้าที่ได้ดีเลยวันนี้นะคะ
전새얀이 염혜
จองแซยางค่ะ
배유나 서브 염혜선 언더토스 메가 크게 때립니다.
좋아요.
สุดยอดจริงค่ะ เมกาวตี
메가 서브 날카롭게 들어갔고 2세트 끝내기 기회. 하지만 어택 커버.
โมเมค่ะ โอ
타나차의 스파이크.
้
하지만 막힙니다.
โดนบล็อกนะคะ
한송이 블로킹 득점.
네.
ลูกนี้นะคะ ทางเรส ปาร์คบล็อกลูกตบของโมเมได้นะคะ
자리를 굉장히 잘 상대의 공격 흐름을 잘 읽어내고 있는 한송이 선수입니다.
ก็เซ็งกันไปเลยนะคะช็ อตนี้
그렇죠.
เมกาวตีเสิร์ฟค่ะ
메가 서브 2세트 세트포인트.
โมเมตบค่ะ
타나차. 하지만 지아의 스파이크
น่าจะตีออกนะคะ ได้เป็นแต้มของทางไฮพาสค่ะ
그냥 나갑니다.
ไฮพาสเสิร์ฟมาค่ะ
노란 받고 염혜선이 올렸고 메가 들어오면서 득점이
ยัง defend ไว้ได้ค่ะ
그대로 좋아요.
เคาะข้าม ไปนี่ค่ะ
부키리치 연타.
บูคริก
이 연타가 통하는군요.
เคาะข้ามไปธรรมดานะคะ แต่ว่าโจวาน่าเข้ามารับ
이러면 정관장이 파기가 훅 떨어질 수 있거든요.
ไม่ทันค่ะ
문정원이 받고 김세빈 직접 넘어옵니다. 이윤정 다시 갑니다.
นี่ค่ะ ทางไฮพาสช่วยกันนะคะ
김세빈 득점.
ลูกนี้เป็นแต้มค่ะ
박혜민 서브. 자, 이윤정이 어디로 갈까요?
โมเมค่ะ
타나차 받아 올렸습니다. 언더토스.
네.
지아가 연타성
เซตส่งให้โมเมอีกครั้งนะ
이은정 선택원이
너무 낮아요.
คะโอ้โห
하나차에게 선행 시도. 자, 판정,
รอบนี้ไม่พลาดค่ะ
중요한 판정.
นี่ได้เป็นแต้มเลยนะคะ
네, 역시 중요하군요. 이해솔 서브, 중요한 서브. 문정원이 받고
โมเมอีกนะคะ
하나차 스파이크.
오.
ตีลงไปเน้นๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เริ่มมีความมั่นใจมาก
사실 16점이 되는 그 점수 굉장히 도로공사 입장에서 중요했던 점수였거든요.
ยิ่งขึ้นนะคะ ตอนนี้ก็คือเครื่องติดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สำหรับโมเมนะ
근데 두 개의 지금 공격을 결정적인 수비가
ช่วงแรกๆอาจจะยังมีรวนไปบ้างนะ
따야 승리하는 경기이기 때문에 또
คะ
그렇죠.
잃고 갈 수 있는 거죠.
그렇습니다.
양팀 모두 마찬가지입니다.
เมกาวตีนี่ค่ะ
메가의 스파이크 성공.
네.
คือเธอสมาธิดีมากๆนะ ก็ต้องขอชื่นชมนะคะ
임명옥 받고
โมเมค่ะ นี่เคาะไปเบาๆค่ะ
3세트 연타성으로 하나차의 득점.
เพื่อนเข้ามากอดเลยนะคะ
자, 3세트 25대 17 도로공사가 3세트 가져오면서 세트 스코어 2대1로 주전을 가져가려면 여기서 끝내야 되거든요.
ทำแต้มได้ฉลาดมากค่ะ ชนะไปแล้วนะคะในเซตที่ 3 เมกาวตีเสิร์ฟ
그럼요.
โมเมขึ้นตี
하나차의 스파이크 블로크 맞고 염혜선
เคาะข้ามมา
들어오면서 갑니다.
ตัวเซตส่งให้โมเมอีกครั้งนะคะ
하나차 블로커.
นี่แล้วก็ตีอัดบล็อกเลยนะคะบอล
블로킹 잘 이용했어요.
네,
กระเด็นออกนอกสนามค่ะ
지금 세트라고 볼 수 있겠죠?
그렇죠.
수 있거든요.
네,
그렇기 때문에 반드시 이겨야 되고 사실 도로공사 같은 경우는 지금
ตบ นี่ค่ะ
계속해서 좋은 경기를 보여주고 있단 말이에요.
สามารถที่จะทำแต้มได้หลายๆ
그렇죠.
แต้มเลยนะสำหรับโมเมธนชาสุขสดของเราค่ะ
그렇기 때문에 또 승점
박은진 서브. 하나차 연타성 가운데 득점.
เนี่ยรูป แบบการตีของน้องโมเมเนี่ยก็จะ หลากหลายด้วยนะ
지아 선수가
완벽하게 적응이 됐는데요.
ตีอัดแรงๆ ตีอัดบล็อกนะคะ ตบฝังด้วยแล้วก็หยอดด้วยนะคะ
지아가 어렵게 받고 본인이 받고 스파이크.
ก็จะมีหลายรูปแบบให้เราได้เห็นกันนะ
지아 건져오는 임명옥.
บูคาริกค่ะ
부키리치 노란 리베로 만만치가 않습니다. 후위에서 때립니다만 메가
โอ้โห เมกาวตีนะ คะ
태민 서브
ตีหนักจริงๆ
잘 받고
โมเมค่ะ
하나차 블로크 맞고 나가는군요.
รูปแบบเดิมนะคะ ตีอัด บล็อกนะแล้วบอลก็กระเด็นออกไป
네, 블로킹을 잘 이용했던 감싸주면서 유효 블로킹을 만들어줘야 돼요.
ค่ะ
네,
มาเสิร์ฟค่ะ
하나차 서브 길게 박혜민 받고 지아의 스파이크 성공.
โจวาน่าก็ทำแต้มลูกนี้ได้ดีเลยนะคะ
임명옥 받고
บูเคอริก
스파이크 부키리치.
ยัง defend ได้
네, 유효 블로킹 됐어요.
네, 5세트 가나요?
เมกาวตีเคาะข้าม
아,
애매하고
มา
낮아요.
부키리치. 그러나 이소영 받고 5세트 가나요?
เมกาวตีเคาะไปอีกครั้งโมเมเข้ามารับนะคะ
5세트 가나요? 길게. 아직은 4세트.
ทันไหลมารับเลยนะเมื่อสักครู่นี้
연타성
โอ้โห
5세트 가나요? 하지만 임명옥이 받고
เหนียวมากค่ะสำหรับทางไฮพาส
좋은 수비예요.
예,
แล้วก็บูคาริกเคาะข้าม ไป
부키리치 다시 한번 받고 김세빈 어렵게
โอ้ยังไม่ตายนะคะ บูคาริกค่ะนี่
세트포인트에서 부키리치
กว่าจะได้แต้มนี้นะคะ
성공!
เล่นเอาเหนื่อยเลยค่ะ
진짜 어렵네요.
สุดยอดจริงๆค่ะ
19대 24
ทั้งเกมรับและเกมรุกของทางไฮพาส
몰려있는 도로공사 부키리치 서브
ดีมากๆ แล้วก็ทางเรสปาร์คเกมรับก็ เหนียวเหมือนกันนะ
어렵게 받고 메가 2단
ต้องชื่นชมนะคะ ทั้งสองทีม
더 따라붙을 수 있는 기회
โมเม ค่ะ นี่นะ
하나차.
คะเข้าไปรับไม่ทันค่ะ
하지만 이소영 받고 아하 예!
ตีหนักตีแรงเลยนะคะ
20대 정호영 서브 문정원 받고
โมเมค่ะ
타나차
ยังเป็นรูปแบบเดิมค่ะแบบนี้ยังใช้งานได้ดีอยู่นะ
네, 잘 때려 냈네요.
네.
คะตีอัดบล็อกเลย
무엇보다도 집중력이 필요할 때죠.
ต้องน้ำหนักเนี่ยต้องได้นะคะ
네.
อัดบล็อกเลยนะคะแล้วให้บอลกระเด็นออกไป
4대4 동점 5세트 박혜민 서브
ท่ายังงงๆอยู่เลยนะเมื่อสักครู่นี้
짧게 어렵게 받고
นี่ค่ะตีมุมตรงก็ได้ตีเฉียงก็ได้นะคะ
타나차 득점.
타나차 선수가 직선적으로 굉장히 잘 때려내는 것 같아요.
ฟอร์มมาดีจริงๆแล้ววันนี้น้องโมเมก็ได้
네.
MVP นะทำแต้มได้เยอะค่ะ
서브 타나차 네트 맞고
โอ้เสิร์ฟ Ace ด้วยค่ะสำหรับน้องโมเมธนชานะคะ
김천의 네트는 김천 홈
นี่นะคะน้องก็ดีใจอยู่นะเพื่อนวิ่งเข้ามากอดค่ะ
도로공사를 도와줍니다. 타나차 문정원 조절 들어갑니다. 이소영 받고 백토스로 메가 어택커버 이소영 염혜선이 올린 볼
บล็อกได้ค่ะ โค้ชนี่ยิ้มเลยนะ
이후에 김종민
เฮดโค้ชของไฮพาร์ทนี่ยิ้มเลยค่ะ
올려있는 정관장 올려있는 정관장 올려있는데요.
โอ้ defense ได้ค่ะ
끝내기 기회
โมเมค่ะ โอ้โดนบล็อกค่ะ
이것도 뭔가요?
อันนี้คือในเซตที่ 5 นะคะ
이건 뭔가요? 13대 13
โมเมตบไปอย่างแรงแต่โดนบล็อกค่ะ
네, 박혜민 서브 날카로운 서브. 자, 끝내기 기회 매치 포인트에서 받았어요, 받았어요.
ตัวเซตส่งให้โมเม ตีไปเขา defense ได้นะคะ
옵니다.
ส่งให้โมเมอีกครั้งหนึ่งแล้วคราวนี้หยอดค่ะ
어디로
นี่ค่ะ ปิดแมตช์นี้ได้สำเร็จนะสำหรับน้องโมเมธนชานะคะ แล้วก็ต้องยอมใจตัวเซตเลยนะที่
도로공사
ย้ำบอลให้กับน้องโมเมธนชาของเรานะคะ
승리합니다.
ทำให้โมเมเนี่ยสามารถที่จะตบเป็น
그렇습니다. 이게 가거든요.
แต้มได้แล้วก็
그런데 지금 오히려 상대의 그 빈 공간에 포인트를 놨습니다.
ปิดเซตนี้ไปได้อย่างสวยงามค่ะ
근데 사실 정관장 입장에서
แข่งกันทั้งหมด 5 เซตนะคะ สกอร์เซตที่ 1 เนี่ยก็เป็นทางไฮพาสแพ้ไปก่อนนะคะ Red Sparks ชนะด้วยสกอร์ 25-23 เซตที่ 2 ไฮพาสชนะ 25-18 เซตที่ 3 ไฮพาสก็ชนะ 25-17 ค่ะ เซตที่ 4 เป็นทาง Red Sparks กลับมาคืนได้นะคะด้วยสกอร์ 25-20 ส่วนเซตที่ 5 นะเมื่อสักครู่ที่น้องโมเมปิดแมตช์นี้ไปด้วยสกอร์ 15-13 นั่นเองค่ะ วันนี้นะคะแต่ก็รวบรวมช็อตเด็ดๆนะคะที่น้องโมเมได้สู้กันกับเมกาวตีมาอย่างดุเดือดให้กับแฟนวอลเลย์บอลได้ชมกันนะหากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ